เคล็ดลับทำความสะอาดประตูห้องน้ำ PVC สะอาดเหมือนได้ประตูใหม่ เคล็ดลับคืออะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ที่บ้านเพื่อนๆใช้ประตูห้องน้ำเป็นแบบพลาสติก PVC แบบบ้านผมหรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆใช้อยู่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเจอปัญหาแบบเดียวกับผมนะครับ นั่นก็คือประตูห้องน้ำ PVC จะมีคราบสีดำปกคลุมอยู่เต็มบานประตูเลยนะครับ ซึ่งคราบสกปรกตัวนี้ทำความสะอาดออกยากมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเคยทดลองหาน้ำยามาล้างหลายๆแบบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำหรือจะเป็นน้ำยาล้างผลิตภัณฑ์ในห้องครัว ก็ไม่สามารถล้างได้แบบหมดจดนะครับ จนผมมาพบสิ่งนี้นั่นก็คือ น้ำยาซักผ้าขาวนั่นเองครับ วันนี้ผมจะนำน้ำยาซักผ้าขาวใส่ลงไปในขวดฉีดสเปรย์แบบนี้นะครับ ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่ปริมาณที่เราจะใช้งานนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือถังฉีดน้ำนะครับ ข้างในก็บรรจุด้วยน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดานี่เองนะครับ เอาไว้ฉีดล้างน้ำยาซักผ้าขาวออกจากบานประตูนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือฟองน้ำล้างรถนะครับ เอาไว้เช็ดและขัดบานประตูนะครับ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือผ้าแห้งนะครับ หาผ้าที่สามารถซับน้ำได้ดีนะครับ เอาไว้เช็ดคราบน้ำบนบานประตูหลังจากที่เราทำการล้างบานประตูเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มทำความสะอาดบานประตูกันเลยนะครับ โดยเราจะทำการฉีดน้ำยาซักผ้าขาวเข้าไปที่บานประตูเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อน้ำยาซักผ้าขาวโดนที่ตัวบานประตูคราบสกปรกก็หลุดออกมาทันทีเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรานำฟองน้ำล้างรถนะครับ มาลูบตรงบริเวณบานประตูที่เราฉีดพ่นน้ำยาซักผ้าขาวไว้นะครับ การใช้ฟองน้ำจะทำให้การทำความสะอาดตรงบริเวณร่องหลืบของบานประตูนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ที่ตัวฟองน้ำก็จะชุ่มไปด้วยน้ำยาซักผ้าขาวนะครับ ให้ทำการขัดไปเรื่อยๆนะครับ จนทั่วบานประตูเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราล้างน้ำยาซักผ้าขาวออกด้วยน้ำเปล่านะครับ ในที่นี้ผมก็ใช้เป็นถังสเปรย์ฉีดน้ำเพื่อล้างน้ำยาซักผ้าขาวออกจากบานประตูนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดน้ำออกให้หมดนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไม่แห้งจะทำให้ประตูนั้นเกิดคราบขึ้นมาอีกได้นะครับ ตรงบริเวณที่น้ำนั้นเกาะอยู่จะเป็นตัวสะสมของฝุ่นละอองนะครับ แล้วก็จะเกิดคราบขึ้นมาได้ง่าย ตามบริเวณที่มีคราบน้ำติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ ว่าน้ำยาซักผ้าขาวนั้นทำความสะอาดคราบที่ติดอยู่บนประตู PVC ได้ดีขนาดไหนนะครับ นี่นะครับจะสังเกตได้ว่ามีความแตกต่างกันมากนะครับ ตรงบริเวณที่ยังไม่โดนเช็ดน้ำยากับที่เช็ดน้ำยาไปแล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ห้ามใช้น้ำยาซักผ้าขาวร่วมกับน้ำยาล้างห้องน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาและเกิดความเป็นพิษได้นะครับ และควรจะใส่ถุงมือและหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้เพราะว่า ส่วนตัวนั้นผมไม่แพ้แต่ก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับสำหรับน้ำยาซักผ้าขาวนั้นจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ ตัวที่ผมเลือกใช้นั้นจะเป็นแบบที่มีหัวน้ำหอมผสมเข้าไปด้วยนะครับ แต่ถึงยังไงก็ยังมีกลิ่นอยู่ดีนะครับ หลังจากทำความสะอาดแล้วกลิ่นจะยังคงอยู่ในห้องเราประมาณ 1-2 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆรับได้ก็สามารถนำวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่สามารถรับได้กับกลิ่นพวกนี้ก็คงต้องผ่านวิธีการแบบนี้ไปก่อนนะครับ และต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ว่าวิธีการนี้ไม่ใช่วิธีการที่จะทำให้ประตูนั้นไม่กลับมาเป็นคราบอีกนะครับ พอเราใช้ไปนานๆประตูก็จะกลับมาเป็นคราบอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าวัสดุที่เขาใช้ทำนั้นมันเป็น PVC นะครับ ในอนาคตเขาก็จะกลับมามีคราบดำเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ผมมาแชร์วิธีการนี้เพื่อเป็นแนวทางในการทำความสะอาดนะครับ จะทำให้ประตูของเรานั้นกลับมาสะอาดเหมือนเดิมได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือผลงานก่อนและหลังทำความสะอาดประตูห้องน้ำ PVC ของผมนะครับ จะสังเกตได้ว่าก่อนและหลังนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับต้นไม้นะครับ แต่แค่อยากจะนำไอเดียนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นแม่บ้านนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ